ให้กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ครับมิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมวันนี้เป็นคิวการเคลือบแก้วนะครับสำหรับรถที่ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงบ้างนะครับกับรถ Ford Everest นะครับคันนี้นะครับเป็นรถตกตกทอดมาจากรถคุณตั๊กบริบูรณ์นะครับจากของอันนี้รถพี่ต้อยนะครับซึ่งซื้อมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาทำการเคลือบแก้วนะครับคันนี้นะครับประวัติเล่าก่อนในเรื่องในเรื่องของตัวสีเนี่ยรอบคันปกติสวยงามดีแต่มีแค่ชิ้นเดียวที่คือฝากระโปรงที่ไม่ค่อยเรียบร้อยคือสีมันแตกหรือสีมันแห้งไปแล้วไม่สามารถเคลือบหรือขัดใดๆก็ได้ลูกค้าได้นำกลับไปทำสีฝากระโปรงก่อนแต่ก่อนน่าจะทำกับสีฝากระโปรงผมเคลือบแก้วให้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้น ผ่านปีใหม่ไปเราก็มาเคลือบใหม่ มาขัดฝากระโปรงใหม่ได้อย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้ตัวนี้ทำสีมาแล้วนะครับก็สีตรงกับตัวข้างๆเลยแต่ข้างๆไม่ได้ทำมานะแต่ข้างๆเราทำการเคลือบแก้วให้ใหม่ทำการเตรียมผิวให้ใหม่อีกรอบหนึ่งตอนนี้จะบอกเลยว่ารอบคันคันนี้นะครับ ความเงางามความแข็งแรงนี่แทบไม่ต่างกับ Super Coat เลยเพราะว่าโปรแกรมที่ทำให้เนี่ยเป็นโปรแกรมกราฟีนด้วยเป็น Alpha Graphene Plus นะฮะซึ่งตัวนี้นะครับผมออกแบบมาให้กลุ่มมองโกโดยเฉพาะกลุ่มโฮมไทยกลาดโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนก็ตาม ใช้รุ่นนี้ทั้งหมดสำหรับไม่ว่าจะเป็นของรถคุณเมฆรถคุณก๊อฟรถพี่ต้อยนะครับรถฮาร์เลย์นะหลายๆคันนะฮะแต่ฮาร์เลย์ส่วนใหญ่จะทำ Super Coat นะครับซึ่งจะบอกว่า ตอนนี้ผมได้อ่าแอปพูฟแล้วว่าสีตัวนี้แข็งจากการเคลือบแก้วใน step Alpha Graphene Plus ตัวนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะอยากได้โปรแกรมอย่างนี้ต้อง request เข้ามานิดนึงผมจะสรรหานะครับมาให้ท่านได้ใช้กันแต่กระบวนการการทำงานยังคงเหมือนเดิมถ้าไม่เงาเราไม่เคลือบไม่ไม่เงาเราไม่ยอมเคลือบแน่ๆนะครับกับคันนี้อย่างที่บอกนะครับกับรถที่มีอายุการใช้งานมาแล้วประมาณแสนแปดรอยปกติเยอะแน่ๆนะครับแต่ฝากระโปรงเคยทำทำสีมาเราจัดให้ใหม่ตอนนี้ถ้าใครเห็นก็นึกว่าป้ายแดงและถ้าเจ้าของเก่าเห็นรับรองว่าว้าวแน่ๆครับสำหรับคันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้อยมากครับที่ให้ความไว้วางใจน้องคนนี้ครับเป็นผู้ดูแลรถคันนี้นะครับออกมาได้อย่างสวยงามน่าขับขี่เลยทีเดียววันนี้มิกกี้แต่รถสวยขอขอบคุณพี่ต้อยมากๆขอบคุณท่านผู้ชมด้วยสวัสดีครับ